โอ้ยโดนครับ โดน เพนซิลครับจุบจุบจิบจิบใสสวย สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ นี่เราเอาเรือมาลงนะครับก็เป็น ไม้อ่างเก็บน้ำ หนองหลวงนะครับ บ้านเพียนะครับผม อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวมาดูกันจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ เด็ดสุด เด็ดทุกหมาย เนี่ยนี่บ่ โอ้โดน ใช่นี่หว่า มันใช่อยู่นี่หว่า
โอ้ยแตกแล้วดีใจด้วยครับนะ
แตกแล้วครับแตกแล้ว แต้มแรก ป่ามึง เพีย สักไม้ก่อน นี่ปลา
มาถึงมือมากินแล้วต้อง
ว่าก็ยังบ่กินทุกอาทิตย์ปานนั้นมาอยู่นี่ พี่เซก็ได้ พายเรือพลาสติกคู่โอแมงโคตรเมื่อยหมุนอยู่ว่าซั่น
แห้งบ่ได้เด้
พายแห้งบ่ได้เลยต้องพายค่อยๆ พายแห้งนี่หมุนติ้วโดด
ไม่ต้องเฮ็ดหางเสือแท้ ไม่ใช่ครับมัน
บวกกับบ่ได้ตัวนี้ เพียงสันนอ อุ้ยโดด อุ้ยโดด โดด
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันกระโดดเลยอะ
โอ้กระสูบใหญ่
กระโดดเลยครับเข้าหญ้าด้วย
ใช่ดูตะวัน
บัว โอ้เข้ากอหญ้านะครับ กระสูบใหญ่ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย เข้าหญ้าโดดเลยว่ะ ใสสวยครับนะ
น้อยกับนับหนึ่งอยู่นะ ไม่แข่งอยู่นี่
สีทองเหลืองอลาม
เอาอยู่
หน่วยบ่เคยยอมบ่เสือนะ
26
ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ ดูครับ สีทอง สุดยอดครับ
โดด
กินแล้วโดดเลยครับ สวย อุ้ยโดนครับ โดน อุ้ยโดนครับ โดน เพนซิลครับจุบจุบจิบจิบใสสวย โอ้โหมันเก่งจริงๆ
มาแล้ว
ช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ด ลงคอไปเลยนะครับ
สั่นเอาให้ห้องโตบ่สแตก
ตัวนั้นแหละตัวคอยใส่ประจำนั่น
อี
ตัวนี้คอยเปลี่ยนดวงเบียดมาใส่ดีควายแล้วคอยเลยบ่ให้ ใสสวยอ่ะนะ ลงคอไปเลยครับ
มันเลยครับ
กัดตูมเลย
พอได้อยู่นะครับนะ
ใสงามๆเลยครับตัวนี้ พุ่งมากัดบ่มีโทรศัพท์เด้สะ
หนึ่ง
เราหรือคู่ป่ะ
โอ้ไอพรได้ภาษาเว้ย ผู้โอขั้นเขียวด้วยเนาะนั่นหนุ่มออกตัวว่าจังนี้
เอาเร็วๆถ่าย
โอ้ย้อนเสียงเออได้กัน ได้กัน
เฮ้ยขึ้นอีกแล้ว จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอ่ะนะ เป็นซิวจ๊อกแจ๊ก โดนจนได้ครับผม ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ชิวเรื่อยๆ
กัดมวนเนี่ยเนาะ
หมูแน่นเด้ กัดแน่นดีเด้ โอ้กูงามตัวนี้งามเลยเนาะ น้ำบุ๋มโดนนะครับไซส์น่าจะสวยอยู่ ตัวนี้ ตรงนี้ไม่กินเพนซิล น้ำบุ๋มโดนนะครับเข้าหัวแหนครับ ต้องพายไหมครับพายไหม มาแล้วครับมาแล้วอุ้ย ใสสวยนะครับ ใหญ่กว่าของข่อยบ่
เป็นแผลที่เป็น
ป่าน้ำบ่ดีบ่ฮึ
เอาไป
ใส่ แผลคักอยู่บ่อยู่นี่ ใส่อยู่นี่
แดงจึงคือ เด็กกำลังที่พูไหม
แล้วแต่โอ้ป่าป่วย ปล่อยมันบ่
ปล่อยไม่ชอบอย่างนี้
ปล่อยบ่นับดอกป่าป่วย
เนาะนับอยู่แต่ว่าปล่อย
ใสสวยนะครับ เป็นแผลนะครับผม น้ำบ่ดีบ่ฮึ
อ่านปั๊บเลยกูมัน ดูทันใจ แล้วเขาก็บตอบด้วยบัดนี้
ส่งเน็กเข้าไปเน็กเข้าไปดิ อุ้ยหลุด อุ้ย แพ้ปึกเลยเมื่อกี้นี่ ตำเดียวตำเดียวน่าจะซ้ำ คอเร็วมันบ่ทันเนาะ ป่ามันหลีกิน โอ้ย
มันดักมันจะ
อุ้ยโดนครับผม มันขึ้นให้เห็นบ่ โดนครับผม อย่าขึ้นให้เห็นสิ กัดอยู่ในกอผือเลย
มาเลยแต้มเลย เป็นสิวครับ
38 เอส โอ้ย แก่ยากให้น้ำบอล เรียบร้อยครับผม อุ้ยช้าง โอ้ยโดนครับ
ซ้ำเลย
อุ้ยหลุด โอ้ยเหยื่อหน่อยเนาะ โอ้โหหลุดนะครับผม ใสสวยเลยนะเมื่อกี้ อย่ามันมุดจ๋อก็เลยลังไว้ อย่ามันมุดลงแหน แล้วแม่มันเลยบ่กัดอีกแล้ว โอ้ถ้ากินเพนซิลนี่เต็มดีป่ะ
ไหลมา
กินซ้ำรอบสองอีกเนาะบุจอกมาเลย ตื่นแล้ว
สำเร็จนะครับ
ว้าตัวงามเรื่องยาน
ผมก็ได้
จังว่าเหรอก็งามเหรอ มีคู่มันไหม
วันน้ำข่อยได้ตีใส่มันได้ลงยานเรียบร้อยเลย
กินบ่เต็มปากวะ เนี่ยสูตรหน่อยลองทำตัวตัวนี้ กัดกัดโอ้ยโดน <laughs> สุดยอดครับนะ
โอ้ หน่อยเมื่อไรค่ะแต้มห้อยเดียว
เล็กๆแล้วก็เอา เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวอยู่3เนาะเอา
โอ้โหนั่นไงนั่นไง นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวว่าหลุด มาแล้วหนึ่งตัวหนึ่งครับยิงยิงยิง แต้มเหมือนเดิม นั่นไงอีกแล้วครับอีกแล้วครับ
สีทองมาว่ะ
สีทองมาแล้วครับ
<laughs> สีทองมาว่ะ
ไม่ผิดหวังครับผม อุ้ยสู้ครับสู้สู้สู้
มากินรีว่าสีเงินฮะ มันตีถึก
อยู่นะอยู่นะ
มองป่าอยู่สิพ่อ โอ้ยก่อแก้มเฝ้าเฝ้า อุ้ยโดน แล้วครับ โดนแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับสีทองนะถ้าแบบนี้นะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวก็นับหนึ่งนะครับนะ
ว้าบ่ใหญ่กับงามอยู่ได้ทำ
ตรงนี้เขามีแนวหลอกเรือเนาะ
เฮ็ดคือไอ้ท่อนเดียวกับบ่เฮ็ดไปเฮ็ดแนวเกาะอะไรนำ เรียบร้อยครับผม กินไตทองไว้เพิ่นนี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เกือบเบ็ดรุดมือหาเนี่ย ต่ำเอาเปิดเบียร์อ่อน บ่มวนเว้ย <laughs> กูกี้กี้กากากเลยแม่ เคาะแห้งบ่กินเพิ่นกินเคาะค่อยๆเว้ย อุ้ยโดน 38S สวยๆเลยครับ โอ้เปลี่ยนให้ไวเลยครับ
ผมจะเปลี่ยนสีทองทำไม
38S เคาะมาเบาๆโดนเลย
ผมจะแก้ม
38S อันนะ โฉบขึ้นมากัดเลยนะ เฮ็ดได้ไหมเฮ็ดเพิ่นแหม
แต่ว่ามันหาเป็นภาษาเสียง
พาเขาหนีเร็วเร็วได้จากหลุมนั่นก็ได้ หยอกปะหน่อยนะวะ
หน่อยวะ ผมต้อง
ปลาหิว ลอยลิดๆๆมาถิ่มเหยื่อลงไปเหยื่อตกลิด สวบตับเลยเว้ย เสร็จกินนะ <laughs> กินกิน <laughs> สามตัวซ้อนดู เอาเปรียบมันนู่นนี่ พยายามเขาต่อศอกมันยังเอาเปรียบเขา โอ้ยโดนเฉยใสสวยด้วยครับ อือหือ
ดังดังเลยเพราะว่าปลาอยู่นี่แหละตัวนี้
ใสสวยด้วย ฮะ
พูดถึงว่าเขามีหลัก
อุ้ยติดข้างติดข้าง อุ้ย อุ้ยแน่นตึ๊บถ้าแบบนี้นะ <laughs> ปักขี้มักย่องตัวนี้ สวยด้วย นี่นะครับกระสูบ สีทองสวยงามมากนะครับผม
เอ๊ะแม่มึงเอ้ยพัน
แล้วเหรอวะ
เหนื่อยที่ได้จัดมันใหม่แล้ว
เฮ้ยมาลูกมาอีกสองแต้ม
โน่นเป็นเกาะอยู่พายไปพุ่นเลย พายดันไปหาหลักเฮาเลยคอยว่าสอด
มองตัวนี้ เออแต่สิปากกา สองคนนั้นไปแล้ว อันนั้นตีเลี้ยมอันนั้น ครับผมก็วันนี้ก็จบไปอีกทริปนะครับผม ก็ เหนื่อยสุดๆนะครับก็ได้ ปลากันก็ไม่เยอะมากนะครับก็นี่อย่ามาดูปลารวมกันนะครับ ปลารวมเราก็จะประมาณนี้จะเปิดถังให้ดูก่อน ปลารวมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับก็ประมาณนี้ ประมาณสัก30ตัวนะครับ ได้กันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เหนื่อยครับ ก็จบไปอีกทริปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลานานักตกปลานะครับผม สวัสดีครับ